เฟิงเอ๋อเจ้าพอได้แล้วล่ะ ปล่อยให้มันใช้ชีวิตหมอบคลานไปดั่งเช่นสุนัขเถอะ ครับท่านอาจารย์ ลุกขึ้นมา นี่เจ้าคิดจะทำอะไร ข้าเป็นศิษย์ของสำนักชั้นหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดเจ้าสังหารข้า สำนักข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ หุบปากของเจ้าไปซะ เพลิบ อ่ะอ้าปากของข้า คราวหน้าคราวหลังก็อย่ามาพูดคำนี้ให้ใครได้ยินอีกล่ะ ฮ่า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 ดีดีเฟิงเอ๋อสั่งสอนให้มันได้รู้ถึงคำพูดสุนัขของมันที่ดีแต่เห่าหอน แสดงให้เขาได้เห็นว่าเรามันคนละชั้น ไปกันเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปยังที่ทดสอบ เฟิงเอ๋อเจ้าทำได้ดีมาก ใบหน้าของข้าที่สูญเสียไปในปีนั้น วันนี้เจ้าได้นำกลับมาแล้ว ท่านอาจารย์ศิษย์รู้ว่าท่านแข็งแกร่งกว่าเขา แต่การที่ท่านแพ้เขาในปีนั้น ศิษย์รู้ว่าท่านไม่ต้องการที่จะทำร้ายคนพิการ เจ้านี่รู้วิธีพูดจริงๆ แต่ในปีนั้นข้าก็แพ้ให้กับเขาจริงๆนั่นแหละนะ ท่านอาจารย์ไม่จำเป็นจะต้องกังวลศิษย์จะช่วยให้ท่านอาจารย์ได้สานต่อความฝันที่ไม่สามารถทำได้เอง ศิษย์จะผ่านขั้นตอนที่สองและได้รับชุดคลุมสีขาวของผู้เชื่อมต่อด้วยความสามารถของตนเอง ศิษย์จะไม่ยอมให้ท่านอาจารย์ได้ใช้จ่ายในการซื้อชุดคลุมสีขาวให้ศิษย์อย่างแน่นอน ฮ่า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 ดีที่เจ้ามีความทะเยอทะยานแบบนี้ หากเจ้าผ่านการทดสอบข้าจะให้ลูกแก้วแหล่งกำเนิดวิญญาณหนึ่งพันลูกสำหรับเจ้าเอาไว้ใช้เมื่อเจ้าได้ภรรยาในอนาคต ขอบคุณมากท่านอาจารย์ เฟิงเอ๋อนิกายโลกวิญญาณไม่ได้อนุญาตให้คนเข้าออกได้ทั่วไป เจ้าต้องไปคนเดียวนะ ครับท่านอาจารย์ ที่นี่ใหญ่มาก ในนี้มีคนมากกว่าหนึ่งหมื่นคนและทุกคนก็มีอำนาจพลังวิญญาณทุกคนเลย น่าทึ่งมาก เจ้าดูป้ายที่เอวนั่นสิ นั่นอัจฉริยะของนิกายโลกวิญญาณ อัจฉริยะพวกนี้การทดสอบครั้งก่อนข้าไม่เห็นพวกเขาเลย แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะแสดงตัวในการทดสอบครั้งนี้ แม้แต่โกโบก็ปรากฏตัวด้วย เขาเป็นผู้นำคนรุ่นใหม่ของนิกายโลกวิญญาณ มีการบ่มเพาะระดับเจ็ดกำเนิดวิญญาณแล้ว หล่อมาก โกโบนิกายโลกวิญญาณ เจ้าเองอย่างนั้นเหรอ โกโบน่ะ นั่นอัจฉริยะของตระกูลเจี้ย เขาคิดจะเข้าร่วมการทดสอบชุดคลุมสีขาวด้วยอย่างนั้นเหรอ อันดับหนึ่งของคนรุ่นใหม่ของตระกูลเจี้ย เจี้ยปู้ฝาน เจี้ยปู้ฝานระดับเจ็ดกำเนิดวิญญาณ โกโบเจ้าคิดจะทดสอบผู้เชื่อมต่อชุดคลุมสีขาวใช่ไหม เจี้ยปู้ฝานในร้อยปีที่ผ่านมาผู้อาวุโสของข้าในนิกายโลกวิญญาณได้มีการจัดการแข่งขันในแต่ละขั้นตอนกับตระกูลเจี้ยของเจ้า แต่จบลงด้วยการเสมอกัน วันนี้ผู้คนเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายของข้าและเจ้าก็ได้มารวมตัวกันที่นี่อีกครั้ง มันคงจะเป็นชะตากรรมที่กำหนดเอาไว้ เรื่องเล็กน้อยในปีนั้นหากไม่มีบุคคลลึกลับปรากฏตัวขึ้นมายุ่งกลางการแข่งขันตระกูลเจี้ยของข้าคงจะตกเกียนนิกายโลกวิญญาณของเจ้าไปแล้ว ชะตากรรมไม่ได้กำหนดให้เรามาเจอกันที่นี่ ในวันนี้ก็คือการแข่งขันของพวกเรารุ่นหนุ่มสาว ในใจของข้าและเจ้าต่างก็รู้ดีว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะกระทำการใดๆในวันนี้ พวกเจ้าหยุดพูดซะ ในหอคอยอสูรฟ้าพวกเจ้าจะไม่มีใครผ่านขึ้นไปยังชั้นที่สี่ได้หรอกนะ เจ้าน่ะเหรอที่จะขึ้นไปยังชั้นที่สี่น่ะ เออคือข้า คนอย่างพวกเจ้าไม่ต้องพูดถึงชั้นที่สี่หรอกนะ แค่ขึ้นไปถึงชั้นที่สามก็เรียกว่าปาฏิหาริย์แล้ว มันก็จริงที่ข้าไม่สามารถขึ้นไปยังชั้นที่สี่ได้ แต่โกโบเขาสามารถขึ้นไปได้ เขาจะจัดการกับเจ้าที่ชั้นสี่แน่นอน ข้าเชื่อว่าโกโบทำได้ แต่เป้าหมายของข้าก็คือชั้นที่ห้า โกโบเจ้ากล้าขึ้นไปยังชั้นที่ห้าหรือเปล่าล่ะ ข้าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เจอกันที่ชั้นห้าล่ะ เฮ้อ ดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นอะไรดีๆแล้ว เยี่ยมไปเลยวันนี้คือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างนิกายโลกวิญญาณกับตระกูลเจี้ยที่ยาวนานถึงร้อยปี มิน่าล่ะวันนี้ถึงได้มีอัจฉริยะจำนวนมากมายแออัดในที่แห่งนี้ เออพี่ชายมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง และมันเกี่ยวอะไรกับหอคอยอสูรฟ้าหรอ พวกเขาพูดอะไรกันข้าไม่เข้าใจเลย เจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรอ หรือว่าเจ้าเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก ท่าทางเป็นมิตร เออใช่แล้วข้ามาจากอาณาจักรมังกรฟ้าน่ะ ข้าจะบอกเจ้าก็ได้การทดสอบชุดคลุมสีขาวมีสามระดับ อย่างแรกคือการควบคุมอำนาจพลังวิญญาณและตรวจสอบเกี่ยวกับการควบคุมอำนาจพลังวิญญาณหลายๆแบบ ถ้าเกิดทำได้ก็ผ่านได้ไม่ยาก ยากขึ้นมาก็คือการทดสอบระดับที่สองคือป่าหลอนจิต ป่าหลอนจิตในนั้นไม่มีกลไกกับดัก แต่ถึงกระนั้นก็มีหมอกหนาแน่นเป็นพิเศษ มีการตรวจสอบเกี่ยวกับอำนาจพลังวิญญาณของผู้เชื่อมต่อโลกวิญญาณ ถ้าเกิดเจ้าผ่านป่าหลอนจิตได้ เจ้าก็จะได้รับชุดคลุมสีขาวไปฟรีๆเลย และยังมีรางวัลพิเศษให้อีกก็คือเมล็ดวิญญาณ เมล็ดวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วมันคือเมล็ดพันธุ์ของผลวิญญาณ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก มันสามารถทำให้อำนาจพลังวิญญาณของผู้ควบคุมแข็งแกร่งขึ้นได้เลยล่ะ มันเป็นสิ่งที่ผู้เชื่อมต่อหลายคนใฝ่ฝัน ถึงกระนั้นก็เป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ที่มีพลังอย่างจำกัด ต่อจากนั้นก็สามารถเข้าไปยังการทดสอบที่สามได้ นั่นก็คือหอคอยอสูรฟ้า หอคอยอสูรฟ้านั้นมีแรงดันพลังวิญญาณ แรงดันวิญญาณนั้นสามารถที่จะเร่งการเจริญเติบโตของเมล็ดวิญญาณได้ ชั้นที่สองจะทำให้เมล็ดออกต้นกล้า ชั้นที่สามจะทำให้มันมีกิ่งและใบ ชั้นที่สี่จะทำให้มันเบ่งบาน ชั้นที่ห้าจะทำให้มันเกิดผล ชั้นที่หกจะทำให้ผลวิญญาณสุกงอม ถึงอย่างนั้นแรงกดดันทางวิญญาณต้องใช้พลังวิญญาณต้านทาน และต้องมีพลังที่สูงมาก ไม่ใช่จำนวนของอำนาจพลังวิญญาณ แต่จะต้องเป็นเจตจำนงของมันเอง แรงกดดันวิญญาณพูดง่ายๆเลยว่าเป็นการทดสอบพรสวรรค์ของผู้เชื่อมต่อโลกวิญญาณ เออนี่เจ้าฟังข้าอยู่ไหม เออน้องชาย นี่มันเป็นเรื่องที่ดีเลย ไม่คิดเลยว่ารางวัลของการทดสอบระดับที่สองจะเป็นเมล็ดวิญญาณ ตราบใดที่เราขึ้นไปยังหอคอยได้เรื่อยๆก็ทำให้เมล็ดมันเติบโตได้ ถ้าเกิดเราขึ้นไปได้ถึงชั้นที่หกเราก็จะทำให้ผลสุกงอมได้ ทีนี้เราก็ช่วยนางได้แล้ว ว่าแต่ว่าหอคอยอสูรฟ้านี่แปลกจริงๆเลย วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ถึงพลังที่ไม่ใช่ของโลกฝั่งนี้ และเจ้าจะได้รู้ว่าพลังของอสูรฟ้าคืออะไร ข้าจำได้ว่าตั้นต้านเคยพูดว่าอสูรฟ้านั้นคืออะไร นี่เจ้าคิดอะไรอยู่เหรอ เออเปล่าเปล่าไม่มีอะไร ท่านช่วยบอกข้อมูลของหอคอยอสูรฟ้าให้ข้าอีกทีได้ไหม หอคอยอสูรฟ้าไม่ใช่สถานที่ธรรมดา ตามข่าวลือมีอายุมากกว่าหมื่นปีแล้ว และภายในนั้นยังมีสมบัติมากมายอีกด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่นิกายโลกวิญญาณถูกสร้างขึ้นที่นี่ เพราะพวกเขาต้องการที่จะผูกขาดกับหอคอยอสูรฟ้า หอคอยอสูรฟ้ายังเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งระหว่างนิกายโลกวิญญาณและตระกูลเจี้ยอีกด้วย ในอดีตกว่าร้อยปีที่ผ่านมาได้มีอัจฉริยะในรอบพันปีกำเนิดขึ้นมาในนิกายโลกวิญญาณและตระกูลเจี้ย ภายใต้การนำของอัจฉริยะนั้น สมาชิกของนิกายโลกวิญญาณและตระกูลเจี้ยต่างก้าวหน้า และเป็นช่วงเวลาที่แข็งแกร่งที่สุดในเก้าอาณาจักร มีวันหนึ่งทั้งคู่ต้องการยึดหอคอยอสูรฟ้าการต่อสู้ครั้งใหญ่จึงกำลังจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บและตายโดยไม่จำเป็นอัจฉริยะของนิกายโลกวิญญาณจึงเสนอให้อัจฉริยะของตระกูลเจี้ยต่อสู้กับตน ผู้ชนะจะได้ครอบครองหอคอยอสูรฟ้าไป สถานที่การต่อสู้ก็คือป่าจากสิ่งที่ข้าเคยได้ยินพวกเขาทั้งสองคนใช้เวลาการต่อสู้กันอย่างยาวนาน มันเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงในเวลานั้นท้องฟ้าและผืนดินต่างมืดมิด ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดับแสง ทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งมาก บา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 